สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ Sea Life ที่ดัลลิงฮาร์เบอร์ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียกันอยู่นะคะทุกคน วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปชมกุ้งยักษ์ค่ะทุกคนไปชมกุ้งยักษ์ ก็คือ lobster นั่นแหละค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ไปดูวิถีชีวิตการอยู่อาศัยของEastern Rock Lobster นะคะทุกคนว่าเขาอยู่อย่างไรและวิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะทุกคนไปค่ะ
Esa debe ser rica, boludo. Esa.
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ